โฟกัสหรือยังไผนอได้นั่งตำแหน่งนางเอกที่คัดแล้วหนึ่งในสเปค นางเอกคนนั้นเป็นไผ ถามซื่อๆดอกว่าเฮาหูดีว่าตัวเลือกคนมีหลายผู้หญิงจนจนแถมเป็นคนผู้ให้หรือน้องสิได้เป็นนางเอกอายบ่ ละคบหลายคนกะดอ พอแล้วบ่นอ หัวใจ คนมาเขตมีหลายหลาย เลือกผู้ใด เป็นแฟน แท้
ฟ้อนพี่น้องฟ้อน อุ๋งอิงเป็นผู้ห้องพี่น้องเป็นผู้มวลครับ
บอกกล้าพูดต่อแต่ก็แอบรออายุห่างๆใจมีความหวังในแต่ละครั้งที่อายทักหาทักมาเธอหนึ่งคุยแล้วก็หายไปหลายเวลาจากนั้นน้องก็ยังอุตส่าห์แอบรักแอบรอแฟนพอกัน หากและความรักอาจไม่เกิน2 3 4 5ต่างกับทางน้องนี่นะที่ใจหาก็มีแต่เพิ่นได้แต่จะบอนจะฟ้อนจะบอนหำหวนเหลือเกินวันนี้เขาเป็นแฟนเพิ่นหรือสิเอิญได้แค่คน คน สุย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 และแค่สุยสุยสุยบุญฮอดพุทธเป็นแค่อะไรเอายามใดจะส่ง I love you บ่มีไผดูก็ฮู้ว่ามีเฮาเป็นมุนตาบ่ว่าควายเท่ากับลาฮู้อยู่ละว่าน้องหามีน้อยเป็นสุกอยสละน้อน้องเฮาทว่าเศร้าคำนี้ อยากถามอีหลีน้องมีสิแน่บ่นะ สาวในตะกร้าหัวใจอายไล่หักน้อง ไผคือนางเอกคันแล้วแล้วบ่มีซื้อน้องบ่คันส่งบ่คือละก็บอกกันแน่นอนเพื่อเหตุใจ อาย โซให้กันโซโซละนางโซให้กันหากว่าสวรรค์บ่อนุญาตเป็นคู่โซให้กันหากว่าความฝันน้องมันไกลสุดกูโพดไล่สู่บอกกันแน่อยากหูละเบิดอยู่บ่เถิง น้องแค่คนหนึ่งแม่นบอนในหัวใจอ แต่อายรู้ไหมสำหรับน้องอายคือคนเดียว ตั้งแต่หากันพ่อก็บอกไปต่อดึงผู้ใดมาเกี่ยวโลกทั้งใบให้อายผู้เดียวน้องหาคนอื่นบอกเค คิดเห็นและคิดเห็นกันบ้างคิดเห็นและคิดเห็นกันบ้างอย่าหลอกให้หวังว่าน้องยังบ่แม่นบอกแฟนแฟนอายบอกแฟนแฟนบอกแฟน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 บอกแฟนแฟนอายบอกแฟนแฟนผู้ใดเป็นแฟนอายในความฝันผู้หญิงคนนั้นละเป็นน้องได้ไหมอายสิไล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 เอาไว้ต่อไปมาอยู่ในสเปค ตำแหน่งนางเอก นางจอง พ่อพ่อพ่อ เขามาถือมองยี่บ่คือมีแต่ผู้ชายเลยอะ
นี่แหละลูก นี่แหละศาลแม่ฮันนี่ลูก
เอา
ยุคมองนี่
ลูกค้ามาแล้วป้ายทะเบียนรถเอี่ยงฮะนะว้า แผงค่อยก็มีป้ายทะเบียนรถเจ้าซื้ออยู่บอสเอาจากสองใบสามใบอาย
โอ้ยเศร้าเศร้า เสาเสาอีนี่เสาเสามึงขายบอดีดอกเมื่อวานค่อยฝันว่าคนร้อนๆรวยๆหัวเฮ็ดอย่างวะแนว โอ้ยฝันดีดีฝันว่ามีคนสองคนนี่คือเทพธิดานี่ละ <laughs> มาซื้อเลขแล้วค่อยถึงเลขแล้วแต่ว่ารางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
หลานซื้อบ่เป็นดอกจ้า
ซื้อเอา เอาเป็นนักซื้อว่าเป็นก็ยิบเอาใบหนึ่งสีสอน
โอ้ย เบิ่งแต่บ่ค่ะเนี่ยจ้าจักแม่นตายอยู่ไส
ยิบเอาใบหนึ่งเอาใบหนึ่งสิบอก ยิบเอา เออ <laughs> เอามา100
เอาพ่อล่ะบ่มีเงินได้พ่อ
เออ หันเอา
เดี๋ยวเอาคืนให้
เออเอามาละร้อยก็ได้ซื้อเป็นไปที่นี่นะ
ซื้อเป็นละจ้า
เออนั่นละ <laughs>
โอ้ย
ตัวขายกับตัวง่ายง่าย
ป้าป้าป้าเข้าไปในศาลเลยลูก
ใบเดียวกันได้ปะ
ข่อยยังไม่ได้มาซื้อลอตเตอรี่ได้เดี๋ยวนี้
ได้เลขแล้วออกมาซื้อน้ำเอื้อยเนี่ยเด้อ
ถ้าอยู่นี่เด้อ
เอาพ่อซื้อให้แล้ว
อีหลา
จ้า
ตั้งจิตตั้งใจให้ดีเด้อลูกเด้อ ขอพรน้ำแม่ฮันนี่ให้สำเร็จลุล่วงเด้อล่ะเด้อ
พ่อละว่าลาจะมาล่ำถวายเสียงให้แม่ฟังเพื่อแม่ให้โชคให้ลาภล่ะ
อีหลาสิร้องเพลงถวายเสียงแม่ฮันนี่บ่
แม่นจ้า แม่นจ้า
ห้วย ดีนี่ล่ะ ร้องเพลงเสร็จกา จับเด็กปิงปองลวงให้ FC อยู่ทางบ้านเพิ่นเบิ่งเด้อลูกเด้อ
จ้าพ่อ
ขอสามตัวบ่ ใจเย็นๆใจเย็นๆให้อีหลาเพิ่นลองรับถวายก่อน ถวายเสียงเด้อลูกเอา ตั้งจิตตั้งใจเอาเด้อลูกเด้อ
น้ำตาหลุดบนขอบเตียงพี่เอียงไปแล้วไม่รักเหมือนเดิม แบ่งใจให้น้องเพียงไม่กี่เทอม ไม่นานก็เริ่มออกลายให้เห็นหวังเพียงได้กำไรโอ้พอใจซ่อนเร้นเป็นผู้หญิงทดลอง น้ำตาหล่นบนที่นอนเปียกหมอนยิ่งซับยิ่งซึมเต็มห้อง เมื่อเขานอกใจมาช้ำระไทยสุดมองร้องไห้ในห้องเป็นอาจิน เปิดเพลงก็ปลอบใจห้ามมันไหลดิ่งดินไปทวินเขาจาง น้ำตาไหลพังเต็มถ้วย น้ำตาไหลพังเต็มถ้วยบ่เฮาบ่สวยเขานั้นมันเบื่อ เกิดมาจนบ่มีหมองเสือคือจันผู้ดีแต่คนปีมองบนทนคงจำความรักชั่วข้าวไอ้จอยเคยเจอแล้วสั่งคนตัวเก่งมาถอยอย่างเก่งใจบุญบุญนี้ เจอคนเด่นคนดีของลืมถึงจะลืมให้สงสารสักหน่อย รวมฝากใจตามพี่ไปดังรอย ฝากความหวังรักที่ฉันก็จะคอย พี่จ้าอย่าปล่อยให้น้องคอยอกตรอม ถึงตรงละนางทนเอาไว้ ถึงตรงละนางทนเอาไว้รักไผนางก็บอกว่าผู้ชายเดียวเจ้าใจมันแก่นไม้รักแต่อายขอรักความจริงหญิงใจเดียวบางไล่คือน้องสองใจนั้นมันคือตัวพี่น้องขอร้องพี่หยุดไปแค่เขาคนอกตรงแต่เศร้าอดทนมาด้วยสัตย์ซื่อน้ำตาไหลละได้มอนสู้เมื่อเต็มห้องที่นอนแก้วอนอนอกหักรักพี่ทนมาเป็นปีพอลงจ้า เจอคนเด่นคนดีคงลืมถึงจะลืมให้สงสารสักหน่อยรวมฝากใจตามพี่ไปดังรอยฝากหวังรักที่ช่างก็จะคอยพี่จ้าอย่าปล่อยให้น้องคอยอกตรอม ถึงตรงละนางทนเอาไว้ถึงตรงละนางทนเอาไว้หักไผนางก็บอกว่าผู้ชายเดียวเจ้าใจมันแก่นไม้รักแต่อายขอรักความจริงหญิงใจเดียวบางไล่คือน้องสองใจนั้นมันคือตัวพี่น้องขอร้องพี่หยุดไปแค่เขาคนอกตรงแต่เศร้าอดทนมาด้วยสัตย์ซื่อน้ำตาไหลละในบ้านสู้เมื่อเต็มห้องเลิศที่นอนแก้วน นอกหักรักทีทนมาเป็นปีก็ลงเจ้า
มาม่วนแท้ๆแล้ว ม่วนหลาย เออ มาม่วนหลายแท้เนาะ
โอ้ย หาหน้าเฮียนไอ้
เสียงหองเสียง
โดดพูดนะ
เสียงหองเสียงห่าวเลยมา
เออ
โอ้ย จะได้ผัวบ่ได้เนี่ย
มึงสิเอาอยู่พ่อไหม
ข้ารู้
ข้าเห็น
ข้าเหม็นหีอีแม่
อีห่า เออ
ไม่ยังแม่
ใกล้แล้วดิ
ใกล้สิใจขาดแล้วติแม่
ใกล้มื้อเลขสิออก
หัวซื่อๆ บ่มีเวียก
จักหน่อยพี่น้องเพิ่นสิมาให้แม่โจกเลข
โจก
ให้แม่มอบโชคมอบลาภให้เพิ่น
คิวเป็นคิว โจกไหเลยแม่ ดีกว่าโจกของเจ้าของเล่น คุณหมอ คุณหมอ แม่ข่อยเป็นบ้าหมู ซักแล้ว ซักแล้ว ใกล้สิตายแล้ว แม่ แม่หยังแม่
แม่ แม่บ่กล้าจก
เอ้า เจ้าเป็นหยังเจ้าสิบ่กล้าจก
พลัง พลังแม่เบิด พลังเบิด
พลังเจ้าเบิด
พลังบุญบ่มี
เป็นย้อนหยังล่ะแม่
แม่สัมผัสได้ว่า อี
แม่
มันมีพลัง มันมีพลังบุญบารมี มันสิมอบโชคมอบลาภให้พี่น้อง สิมอบพี่น้องด้วย
แม่ พลังข่อยกะเบิดคือกัน มวยได้เห็นผู้ใส่ส่งสีขาวๆ พลังข่อยมืดตึบเลย
มาจกไข่ให้แม่แน่ลูก มาจกไข่ให้แม่ มาจกไข่ให้แม่
มาจก มาจก
อีว่ามึงของขี้ลูก
มาจก
วันนี้เราจะได้ขายเลขนะ
โอ้ เลขปิงปองบอกอยู่ในหันบอก
เออ นี่ล่ะ
ปิงปองเลขปิงปอง อยู่นี่ 15 รวย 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 แล้วก็รวย
เศร้านะ
ไปจับให้เพิ่นโลดลูก ผู้ขาลางเวทีเจ้าคิดต่อน้ำลายอยู่พุ่นน่ะ
พวกเจ้ามาถาเอาเลขแม่นบ่ มาโจก มาโจก ข้าเจ้าจะอยากจะย้อนใจเพราะแห้งแล้ว
พ่อถ้าสมมติว่าหลาจกบ่ถือกมันก็สิมีดราม่าอีกเราบ่อยากเห็นให้พ่อพ่อแม่ FC เพิ่นเสียใจ
โอ้ยอีหล่าอย่ามองว่าเป็นการเสียใจไม่ลูกมันเป็นความสุขของ FC แม่นบ่ครับ นั่นแม่นอีหล่าสิจกถือกบ่ถือกก็แล้วแต่มันมีอยู่แล้วละดราม่านั่นนะมันเป็นดวงไผดวงมันดอกลูกสิ้นไผสิ้นมัน
มาโจก
เออ
บ่ต้องไปยานดราม่าผู้ใดดราม่าแม่ป้าสิพาไปตบบังหูมัน
มันไอ้
มาโจก
มันมีผู้ใดว่าดอกลูกจกโลด เออ
โจกเลยล่ะ โจกเข้าไป
ทั้งพอได้บอกเพิ่นแล้วว่าให้อีหล่าล่วงให้พี่น้องจะได้โตดีวะ นั่น
เสียงดังๆแน่จ้า จ้าพ่อ สาธุเด้อขอให้พ่อพ่อแม่แม่ FC ของอีหลาทุกคนได้โชคได้ลาภนำอีหลาเด้อจ้าเด้อ
โอ้ยให้อยู่สูงกว่าตาเด้ออยู่สูงกว่าตาเด้อ
โจกเลยเด้อค่ะเด้อ
เอาสองตัวท้ายก็ได้ลูกเอาสองตัวท้ายก่อน
จกจกจกหลาจก
เมียงล่ะตัวแรกเมียงล่ะ
ตัวเลข เก้า เอ้ยมา เก้ามองกองเก้ามองกอง
เฮ้ยหลักเก้าก็จะเบิดแล้ว
สอง 9 2 9 2
เก้าสอง
สองตัวท้าย
อย่าบอกแห้งเจ้ามือสิอันก่อนอย่าบอกแห้ง หูกันแต่อยู่ในนี่เฮานี่ละหูแต่อยู่ในบ้านปากคูดเฮานี่ละเอาเลขสามตัวบนลูกสามตัวบน
ผู้เจ้าอย่าไล่สดเด้อเขาสิหุ่นทำ เอาสามโตเด้อ
ตัวแรกตัวแรก หมายเลข0
อุ้ย
คนลุกคนลุกคนลุก
ศูนย์
หมายเลข0
เอ้าศูนย์กูมีแล้ว0 0เนี่ยกู08เด้อ09ก็ได้
ศูนย์
8
008
ไป
กูเหมา
เร็วๆลอตเตอรี่
กูเหมาของมึง กูเหมาเองกูเหมาเอง บอกกูเหมาเอง
08 นี่วะ
ว้ายบอกเขามาขายใครเหมา มาขายดอก ซื้อผู้เดียวนี่ละฮันนัถึงผู้เดียวฮันแนว
โอ้ยหอดมาขายให้กูเนาะห้าขวบมึงเอ้ย
เอาเครื่องวุ่นวายแต่อยู่หน้าศาลเขาเจ้าหากินน้ำลอตเตอรี่จังซี่บ่เนี่ย พอเขาจกเพิ่นก็ไปอาลาดแล้วเทิงเจ้ามือ เฝ้าโทรบอกเจ้ามือเด้อมันสิอันก่อนนี่นั่นน่ะ
พ่อโจ
อะไรนะลูก
ลาขอบพระคุณพ่อโจเด้อจ้า ที่มอบโอกาสให้ลา ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อที่รับ อีหลาเข้ามาอยู่ในวง ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวสาวน้อย ถ้าพ่อบ่เปิดรับโอกาสลามื้อนั้นก็คือสิบ่มีลาในมื้อนี้ ขอบคุณพ่อหลายๆเด้อจ้า
คิดดีทำดี สิ่งที่ดีๆสิตามมาดอกลูก พอเสวะ FC อยู่ทั่วโลก เพิ่นกำลังเมืองอีหลาอยู่ ให้อีหลาทำตัวน่ารักทั้งสี่ไปตลอดเด้อ พอสิปั้นให้อีหลา เป็นดาวดวงใหม่ เป็นเพชรเม็ดงาม เป็นดาวที่เจิดจรัสอยู่บนท้องฟ้าหมดละ ศิลปินอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง จากศิลปินรากหญ้าสู่ธิดาลำเพลินดาวรุ่ง มุ่งสู่2รางวัลลูกทุ่งระดับประเทศ จากรางวัลลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชน และรางวัลดาวรุ่งลูกทุ่งหญิงยอดเยี่ยม เสียงปรบมือดังๆต้อนรับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง ดาวจรัสฟ้า
บ่ได้อยู่ทั้งฟ้า ก็แค่ผู้หญิงธรรมดาบ้านเฮา เส้นทางหมอลำชักนำทางก้าวรับบทเป็นดาวเด่นบนเวที สิเป็นดาวจรัสฟ้า หรือสิหล่นจมธรณีสิมีบ่นอวันพรุ่งนี้ ฝากไว้ที่ศรัทธาแฟน แฟน และขอฟังเสียงแน่นแน่น
ขอเสียงคนสีรวยในงวดสีมานี่เร็ว
ยืนยันว่าแฟนๆยังเหนียวแน่นยังคือเก่า
008เนี่ย008
และขอเสียงกรี๊ดยา
เสียงเสียงเสียง
วๆ อยู่ส่งดาวขึ้นสู่ฟ้า ศรัทธาเจ้าอย่าห่างใจ
ยิ้มในลูกยิ้มแน่ใจคือฉีข้าด่างไหลได้ไหม
ฝากสาวนาคนนี้ไว้
เอ้ย แดนเซอร์ใครอะไร
ในใจอยู่นิรันดร์กาล จากนี้ไปนานแสนนา
ว่ายิ้มได้ติ๊บเลยนะ
น ให้ฮักฉัน เด้อแฟนเอ่ย
ดาวจรัสฟ้า จากศิลปินนอนอยู่ข้างคอกงัว จากวันนั้นมาถึงวันนี้ครับ เป็นเพชรเม็ดงามเจิดจรัสอยู่บนฟ้า ดาวจรัสฟ้า
ยังคุ้นเคยกันอยู่บ่นอหมอลำคนนี้ อยู่บนเวทีคำคืนนี้ทำหน้าที่ดาวบ่ลืมตัวดอกว่าเป็นสาวบ้านนอกบ้านเฮาดำนาเกี่ยวเขาเด่นเป็นดาวแค่ยามแสดง อยู่ได้ด้วยแรงแห่งรักคอยผลักให้สู้ จึงยังยืนอยู่บนเวทีที่มีสีแสง คงอยู่บ่ไหวหากวันใดใจยังบ่แดงอยากให้ดาวยังส่องแสงขอแรงรักเธออย่าลา อย่าลา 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 พื้นแผ่นฟ้าประเทินแสนกว้างใหญ่พื้นแผ่นฟ้าประเทินแสนกว้างใหญ่เบิ่งยามใดก็เห็นดาวกันฟ้าทั้งแสงจ้าแข่งกาย ขอสวรรค์ปั้นเป็นดาวจรัสฟ้า เสตารางวาบนแผ่นดินศรัทธาพ้องชน แบ่งให้ฉันมีที่อยู่ที่ยืนหน้าดอน อุ้มชุลสาวนางเดินจรอยู่บนถนนเสียงลำนานๆอย่าลืม อย่าลืม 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 ขอยืมอ้อมฮักเหนียวแน่นขอยืมอ้อมฮักเหนียวแน่นอ้อมแขนหัวใจมันจรก็ตอนละสาวนาผู้นี้มีที่แม่งสูงแสงขอฮักเพลละเติมแสงดาวจ้าขอฮักเพลละเติมแสงดาวจ้าจรัสฟ้างามโดนโดนเด้อไปกันต่อกันแล้วกันจ้า
ดาราคืนเดียว
เฮ้ รับบทนางฟ้าที่ก็มาแทนสาวชาวเย็น เป็นศิลปินทำมาหากินในยามราตรีสลัดผ้าถุงมานุ่งผ้าบางกลางไฟแสงสี อยู่บนเวทีเต้นตามดนตรีอันเราใจ ผิวอาจดูสวยยามแสงไฟช่วยส่งเสริมราศีถ้าเต้นคืนนี้ทำตามหน้าที่ให้ดูสดใส ตั้งใจรายรำมีคนติดตามมองแววสุขใจเติมความอยากไร้เติมสุขสู่ใจของไทยบ้านเฮาเติมความอยากไร้เติมสุขสู่ใจของไทยบ้าน แท้จริงคือสาวตัวดำจำแจ่วปลาร้าใส่กันแท้นามาขึ้นเวทีสวมบทเป็นดาว ลงจากเวทีคืนนี้ก็คือภาพเก่า เป็นสาวบ้านเฮาติดดินที่น้องนา รับบทดารามาสวมเสื้อผ้าราคาแพงแพงแค่การแสดงเพียงชั่วราตรีแค่นี้ละนะคืนนี้จบลงก็คงกลับไปใส่ชุดชาวนาสมกับฉายาที่คนเรียกว่าดาราคืนเดียว สมกับฉายาที่คนเรียกว่านางฟ้าคืนเดียว ขอเสียงทีมงานมังกรนะจ้า แท้จริงคือสาวตัวดำจำแจ่วปลาร้าแต่คันแท้นามาขึ้นเวทีสวมบทเป็นดาว ลงจากเวทีคืนนี้ก็คือภาพเก่า เป็นสาวบ้านเฮาที่ถิ่นที่น้องนา รับบทดารามาสวมเสื้อผ้าราคาแพงแพงแค่การแสดงเพียงชั่วราตรีแค่นี้ละนะ คืนนี้จบลงก็คงกลับไปใส่ชุดชาวนาสมกับฉายาที่คนเรียกว่าดาราคืนเดียว สมกับฉายาที่คนเรียกว่านางฟ้าคืนเดียว ไปกันต่อกันแล้วกันจ้า เอ้ยโยกย้ายสายสะโพกไปน้ำกันนะคะเด้อ โอ้พี่ชายหนุ่มที่ไอ้ทอดรัก ขอบใจนักที่พี่เข้ามา มาควงนางน้องพร้อมกับเงินตรา แม่นบ่จักดอลลาร์ก็พอได้มีกิน การศึกษาน้องนี้ก็ต่ำต้อย การเลือกก็น้อย มากที่ด้วยหนี้สินจึงตัดสินใจ จากบ้านบอยบินมาทำมาหากิน อยู่ที่เมืองอุดรร้อยเอ็ดจ้า เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเจ้าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่เป็นเมียเขา มาด้วยความจำใจย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงหลายสิให้เฮ็ดจังใดพ่อแม่เพิ่นว่าอยู่ สาวโสดส่งเสียงดังๆหน่อยจ้า ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณแม่จ้าลุกขึ้นเด้อแม่เด้อ เตรียมตัวพร้อมกันนะจ๊ะ เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเจ้าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่เป็นเมียเขา มาด้วยความจำใจย้อนความลำบากข้าวปลา แพงหลายสิให้เฮ็ดจังใดพ่อแม่เพิ่นพาดู เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเจ้าผัวทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขา เฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป สมยกขึ้นมานะจ๊ะ มา เฮ้ เฮ้ ขอบคุณค่ะ เสียงปรบมือสวดๆ จ้า ผู้ใดปรบมือขอให้ร่ำให้รวยเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะ ส่งเข้าโชว์ต่อไปก็แล้วกันเด้อจ้า